สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 15 ละครับ วันที่ 15 เนาะครับเนาะ ครับ ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยครับ ก็ชุดนี้เป็นของเลขเมืองนอกล่ะครับ เลขหลานสาวเมืองนอกเนาะครับเนาะ ครับ ก็จากเมืองเกาหลีพุ้นล่ะครับ ครับ ก็เพิ่นได้ส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ เป็นตัวเลขรัฐบาลไทยครับ ครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่แล้ว เลขที่ออกเนาะครับเนาะ เลขที่ออกก็เป็น 70 700 แล้วก็ 15 ล่ะครับ 15 เป็นเลขล่างครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วของหลานสาวครับ หลานสาวเจ๊ลำไยพุ้นล่ะครับ จากเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ ครับ เป็นเลขลับเพิ่นครับ ส่งมาให้เป็นประจำล่ะครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วของเพิ่นก็งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 กุมภาครับ หลานก็ให้มาก็มี 5 กับ 1 แหละครับ สำหรับเลขบน เลขบน 5 กับ 1 5 กับ 1 นี่ปรากฏว่ามันออก 51 เนาะครับเนาะ ข้างล่าง เพิ่นจับคู่ให้ 17 27 75 28 85 ครับ จับคู่หลุดครับ แต่ว่าเพิ่นจับมาให้ 5 อยู่ครับ 5 กับ 1 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับล่างครับ งวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ งวดที่แล้วก็ล่างเพิ่นให้ 1 มาตัวเดียวครับ 1 มาตัวเดียวครับ เพิ่นจับคู่มาให้กลม กลมเด่นก็ 12 15 ก็เข้า 15 เนาะครับเนาะ ครับ ก็มา 15 ของเพิ่นครับ เข้าตัวเจาะพร้อมครับ เข้าตัวเน้นพร้อม 18 19 ครับ มีเลขสี่คู่ สำหรับงวดที่แล้วครับ เข้าเต็มๆ ครับ ถือว่ามางามเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลข อันนี้เป็นของหลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นก็ 571 571 58 57 127 ครับ เลขสามตัวหลุดครับ เข้าแต่เลขล่างแหละครับ เลขล่างมา แต่ว่าเลขบนนี่ครับ เลขบนเพิ่นจับให้ 5 กับ 1 งวดที่แล้ว มันออก 15 เนาะครับ เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เอามาไปเบิ่งต่อครับ มายามใดก็ส่งให้ FC เบิ่งยามนั้นแหละครับ สำหรับผู้ติดตามช่องเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับเลขเมืองนอกเมืองเกาหลีครับ เลขหลานสาวทางเจ๊ลำไยพุ้นล่ะครับ ครับ ครับ เลข เลขเมืองเกาหลีล่ะครับ เมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ ครับ เป็นหลานสาว ผู้เพิ่นเฮ็ดงานที่พุ้นล่ะครับ เมืองเกาหลี ครับ งวดวันที่ 16 เป็นวันที่ 16 16 16 กุมภาพันธ์ 68 ล่ะครับ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ มีบนมีล่างเนาะครับเนาะ ครับ มีบนมีล่าง ครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ครับ วิ่งครับ วิ่งบน วิ่งบน เพิ่นให้ไปที่ 1 ครับ 1 ครับ เป็นเลขตัวเก่าบ่แม่นบ่ครับนี่ 1 กับ 5 คือเก่าครับ 1 กับ 5 สำหรับเลขจับคู่ครับ เบิ่งเลขจับคู่ 1 มีห้าคู่ครับ สำหรับบน บนมีห้าคู่ด้วยกันครับ มี 4 54 54 25 ครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับเด้อครับ 25 59 59 ก็เป็น 18 แหละครับ 18 แล้วก็ 19 ครับ อันนี้เป็นชุดบนครับ 54 25 59 18 19 ครับ อันนี้เป็นชุดบนครับ สำหรับล่างครับ ล่างเด้อครับเด้อครับ ล่างที่นี่ครับ เพิ่นให้ไปที่ 3 ตัวเดียว ครับ เลข 3 เนาะครับเนาะ ครับ 3 ตัวเดียว จับคู่สี่คู่ครับ สำหรับล่างเด้อครับเด้อครับ จับคู่ก็มีสี่คู่ ก็มี 3 31 35 31 35 38 38 39 อันนี้เป็นชุดล่างครับ ชุดล่างของเพิ่นครับ 31 35 38 39 ครับ เอาเลข 3 ตัวครับ 3 ตัวเพิ่นเน้นไปตัวใดแน่ครับ เลข 3 ตัวมีอยู่สามหางครับ 582 ครับ 15 154 153 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงามๆ ครับ มื้ออื่นครับ มื้ออื่น เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ เพิ่นเด่นมาตัวใด เพิ่นเน้นมาตัวใดครับ ก็เป็นเลขหลานสาวครับ หลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ ครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ หาเบิ่งเอาครับ ก็มีบนครับ มีบนมีล่างครับ ล่างเพิ่นก็ให้มาสามตัวเดียวครับ สำหรับบนเพิ่นให้ไปที่ เก่งไปที่ 54 ครับ 54 เอาตัวกลมของเพิ่นครับ พวกนี้ก็รองไว้ครับ รอง ครับ สำหรับล่างครับ ล่างเพิ่นให้ไปที่ 31 ครับ 31 31 เด้อครับเด้อ ครับ นี่ครับ 31 ก็เป็น 35 ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ผมเด่นไปที่ 35 ครับ สำหรับเลข 3 ตัว 3 ตัวเพิ่นเน้นไปที่ 582 582 153 ครับ ครับ ตามจำนวนเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นเลขหลานเมืองเกาหลีแล้วครับ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ มื้ออื่นบ่าย 3 เด้อครับเด้อ ครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับ ครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ขัดกะผ่าน อันนี้เป็นเลขหลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ ส่งตรงครับ ครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะ เอามาต้อนมาฝากครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีครับ นอนหลับฝันดีครับ ครับ พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่ครับ รางวัลที่ 1 อยู่ในนี้ครับ จับไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็เข้างวดที่แล้วครับ งวดนี้ก็ตามต่อไปครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ